มาเบิ่งลูกไก่งวงป้า แตกยัวๆอยู่พุ่นน่ะ ตั้งว่า10กว่า19ฟอง บ่อยู่2ฟอง อันนี้แม่ไก่งวง เดี๋ยวจะเอาลูกมันออกก่อน
ขอดูหน่อยสิ
เก็บใส่ถังโอ้ถังขึ้นหน่อยน้องเดียวออกก่อนลูกมันแม่มันจะจิก
เออนั่นละนั่นละเดี๋ยวซะก่อน
หนึ่งตัว
เออ <laughs> อย่าปาก
สองตัว
เออ
อยากจับมันแม่
สามตัว
แม่
โอ้จุ้ย
สี่ตัว
ยังเอาอยู่
แม่หนู
ห้าตัวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แม่ขอลองจับหน่อย
หกตัว
แม่นี่จะมาหูคักเลย
เจ็ดตัว
ตัว
แต่มันก็ท่วมห่อนนี่ดอก
แปดตัว
อืม
เก้าตัว
ตายตายแม่
10ตัว 11ตัว
10
12ตัว
10
13ตัว
14
ตัว 15ตัว
16
ตัว โอ้ มันตายมันเหยียบลูกมันตายตัวหนึ่งพุ่นน่ะ
นั่นนั่นเห็นบ่
แปรแอดแลดเลยนี่เห็นบ่นี่
นั่นเห็นบ่มันหลายหลายอ่ะ
พุ่นน่ะ
คันบ่มาออกมื้อนี้บ่ยังซ้ำ
จนเน่า โอ้ตายสอง
ว้าย
ปกติไข่มันมีอัน
เศร้าพุ่นบ่มา
มี19
มาเอาไปสิ
เนี่ยมันตายสองตัว
มีตายเนาะตะลิโดนสาบ
โคตรเหม็น
กับมันบ่อันบ่สอง
โอ้ใช่ล่ะนี่
เออ
เอาออกไปบัด
นี่เลยอันหนึงที่มันบ่เนี่ยอัน
สิเอาอันนี้กิมไม่ใช่ล่ะ
จกเออนั่นแหละจกลงไป
เด็กน่ารักคนงาม
โอ้ยจักอยู่ใส่
ใครจะชอบเด็กนะ
มึงหาถุงมือมาใส่
บ่กระซัง
นี่นี่ <laughs> ข่อยบ่กล้าจับ เอานั่นละยงลงไป
เออเออนี่เออเออโอ้ยตีตัวเนาะ
จนแบนมันเหม็นแล้ว
เอาออกเนี่ยแม่นี่เอาออกกิน
โคตรเหม็นแล้ว
ย้ายมันออกมา
เนี่ยเอาออกเนี่ย
โอ้
น่ารักโคตร
15ตัว
มัน
ใช่เหรอ
มันกินผักโดเลี้ยง
เออ
แม่เลี้ยงมันดอมนี่เด้
น่ารัก
โอ้ให้กินเท่ไว้
คนนี้น่ารัก
น้องเดียน้องเดีย
เอาอันนั้นมาไม่อ่อนเนาะ
แม่มัน
กินข้างกินข้าง
อย่าจับแรงนะลูกมันจะตาย
จับมันแห้งได้ไปเอาแนวใส่
โอ้ยไหนไม่ดู เอามือออกก่อน
ไม่ได้เลยนะ
อันนี้คือฟาร์มไก่ของเรานะคะ ฟาร์มไก่ยวง ฟาร์มไก่ยวง อันนี้รุ่นพี่ อันนี้รุ่นพี่นะ ต้องเอาออกไปอนุบาลก่อน เพราะว่า
นั่นแหละ
ถ้าให้แม่มันเลี้ยงเองนี่ แม่มันจะเหยียบลูกมันตาย
อุ้ย หลายกระดอกกระเดี้ยเว้ย
แม่เดียวนี่เลยนะ
เออ ก็ได้ยินเสียงอันฮ้องต้นเจ้านี้ เว้าให้ฟังจังว่าสิเอามาออก เอาออกคือตัวเว้า
อันนี้แม่เพิ่น เดี๋ยวให้ลูกใหญ่ก่อน ค่อยสิเอามาคืนเด้อ เด้อล่ะเด้อ ให้ลูกใหญ่ก่อน เดี๋ยวเจ้าของสิเหยียบลูกเจ้าของตาย รู้บ่ อันนี้พ่อเพิ่น พ่อประจำคอก
พวกเขาจะเอาไป
อนุบาลไก่
<laughs>
อนุบาลไก่
อนุบาลไก่
เหลือสามตัว
ต้องเอาออกมาจากแม่
เหลือฉันคนเดียวอ้า
ดกคัก 19 หน่วยเนาะ 19 ฟอง
ฮะ
คันมันบ่
ที่จริงนะมันบ่ตาย มันก็ได้ 17 ฟองพุ้นนะ ขาดอยู่สองฟองมันบ่เบาะนะ มันเน่า ตัวบ่เบาะมันเน่าเนาะ
อันนี้ได้ 17 16 บ่นี่
15
โอ้ 15 16 17 18 19
เออ
ว้าว
มันมี 19 หน่วย เดี๋ยวมันเหยียบลูกมันตายสองตัว
บาดนี้ก็อันไข่ยั่งอีกสอง
สงสัยซุมมันออกก่อนเนาะ สองตัวน่ะเนาะ
มันออกก่อน มันเลยที่คอนไปซุ่ม ซุ่มนี่ออก มันเลยตาย
ซุมนี้มันสิออกพร้อมๆ กันนี่
โอ้ย เออ ซุ่มนี่มันสิออกไล่ๆๆๆ กันเลย
หัวส่องซึบลึบอยู่เนาะ เปิด <laughs> เข้าไปเบิ่ง แต่ว่าแม่มันก็บ่กล้าเมียบเลยอะ มันก็ยืน
เออ ย่องๆ มันย่านลูกมันตายเนาะ
เออ
โอ้ย เลี้ยงดกปาน
เนี่ยเด็กขนาดนี้ใครจะไปกล้า เนี่ยเด็ก
เอาขนาด
เนี่ยน่ารักขนาด เนี่ยน่ารัก
บาดนี้สิก้อยอัน ก้อยให้มันกินโลดบ่
เนี่ย
ก้อยหัวอาหารกับข้าวปลาย
เนี่ยน่ารักขนาดนี้จะไม่กินได้ยังไงเนี่ย
โคตรสอนเว้ย คนเดียวใจมันไปงานมันกินซุ่ม